สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ โมอามีนาพูดแล้วหลังบังแจ็คบอกเคยคุยกันและเห็นภาพในมือถือแตงโม โมอามีนาพินิจเปิดใจกับทีมข่าวช่องวัน หลังจากที่บังแจ็คระบุว่าโมอามีนาคืออีกคนที่รับทราบเรื่องที่แม่ส่งโทรศัพท์มาให้บังแจ็ครวมทั้งรับรู้เรื่องภาพหรือเรื่องราวในโทรศัพท์มือถือแตงโม โดยโมได้ยอมรับว่าเธอรู้เรื่องตั้งแต่วันที่บังแจ็คได้วิดีโอคอลหากระติกอิสริน เพราะหลังจากนั้นบังแจ็คก็ติดต่อมาหาเธอ ซึ่งเธอได้ใช้ระยะเวลานานในการคุยกับบังแจ็คทั้งการสื่อสารผ่านทางโทรศัพท์และวิดีโอคอล ซึ่งเธอยืนยันว่าไม่อยากไปพัวพันในคดี แต่คิดแค่ว่าเราช่วยอะไรได้ค่อยทำ ขอให้เราอยู่เงียบๆ ข้างหลังดีกว่า ยอมโดนด่าไปก็จบ เพราะถ้าออกมาพูดก็โดน ไม่ออกมาพูดก็โดน จึงไม่พูดดีกว่า ค่าเท่ากัน รู้ว่าเขาได้มือถือไปได้อย่างไร รู้หมดแล้วที่เป็นข่าวเมื่อวาน โมรู้ล่วงหน้าอยู่แล้ว รู้ทุกอย่างอยู่แล้ว รู้ถึงเจตนาของแจ็คว่าเขาต้องการอะไร โมไม่ได้ไปนั่งแลกเปลี่ยนกับเขา เขาก็ไม่ขออะไรจากโม วัตถุประสงค์ที่แจ็คคุยกับโม คือความไว้ใจ เขารู้อยู่แล้วว่าเราไม่พูด ความไว้ใจล้วนๆที่เขาบอกโม เพราะต่อให้รู้อะไร โม โมจะไม่พูด ไปพูดในวันที่มันสมควรดีกว่า โมไม่ได้พูดไปทั่ว กรณีที่มีภาพวางดอกไม้ในเตาเผาหรือภาพในพิธีฌาปนกิจของแตงโม ที่มีการไปโพสต์ในเพจ Happy Melon Officer โมอามีนายืนยันว่าเธอไม่ได้เป็นคนส่งภาพเหล่านั้นให้บังแจ็ค รวมถึงไม่เคยส่งภาพใดๆให้บังแจ็ค ซึ่งโมระบุว่าเธอได้บอกบังแจ็คว่าเธอน่าจะเจอนักข่าวในวันงานศพของพี่แตงโม ซึ่งในวันนั้นเธอไม่ได้ถ่ายภาพเพราะมีสมาธิกับงานเท่านั้น เมื่อถามว่ามีหลักฐานเด็ดจริงไหมที่จะเปลี่ยนคดีจากอุบัติเหตุเป็นฆาตกรรม โมตอบว่าอันนี้โมไม่สามารถระบุได้ มันจะเปลี่ยนหรือไม่ทุกอย่างที่เราเห็นก็ค่อนข้างสำคัญ อันนี้เราเห็นหมดทุกอย่างแล้ว เพราะเราขอให้เลื่อนให้ดูว่ากู้อะไรได้บ้าง มีอะไรบ้าง ในรูปคดีโมไม่เคยอยากแตะ ปล่อยให้เป็นไปตามกฎหมายหลักฐานข้อเท็จจริงดีกว่า ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ ดอทคอม ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ